สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมช่างกิจยามาฮ่าเช่นเคย วันนี้จะพาเพื่อนมาดู การ เปลี่ยน ชุดลูกสูบแหวนแล้วก็เสื้อสูบของตัว Xmax 300 นะครับ ตัวนี้ จะพาเพื่อนมาดู คันนี้ช่างกิจไม่ถอดแยกตัวโครงกับตัวเครื่องนะครับเพราะว่าในตัวของ Xmax 300 มันจะมีพื้นที่สำหรับการทำอยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆช่างคนไหนที่ ยก ออกก็ได้นะครับไม่เป็นไรก็จะสะดวกในการทำงานมากกว่าแต่ช่างกิจไม่ยกออกนะครับเพราะว่ามัน หนักนะครับยกไม่ไหว ตัวนี้จะเปลี่ยนตัวลูกสูบ และก็ตัวเสื้อสูบใหม่นะครับแต่ตัว วาล์วตัวฝาใช้ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูขั้นตอนการถอด เริ่มแรกก็จะถอดตัวเบาะครับถอดตัวเบาะออก แล้วก็จะเริ่ม ถอดตัวแฟริ่งบางตัวนะครับออก แล้วทีนั้นก็มาไล่ถอดตัวเรือน ลิ้นเร่งออก แล้วก็ ชุดสายไฟหัวฉีดต่างๆนะครับก็คือถอดแยกออก แล้วก็มา ตัว คือตัวนี้ mark มันจะตัวตั้ง mark จะอยู่ฝั่งขวานะครับถ้าเป็นปกติจะอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม แล้วก็ตั้ง mark ให้ตรง ตั้ง mark ให้ตรงแล้วก็ ต่อไปก็จะทำการ ถอดตัว ชุดฝาสูบตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะทำการถอด เสื้อตัวนี้ออกแล้วก็ถอดฝาสูบถอดลูกสูบแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาทำไม่นานนะครับประมาณ ไม่เกิน1วันนะครับแต่ถ้าตั้งใจทำเลยก็ไม่ถึงวันนะครับ อันนี้ช่างกิจก็ เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่ถอดออกเสร็จแล้ว จะอยู่ในลักษณะไหนตัวนี้เป็นตัว Xmax 300 นะครับ Xmax 300 สีเทาแลมโบ นะครับ ตัวคันนี้ เสียงดังไม่มากนะครับแต่ลูกค้าแจ้งว่ามันดังผิดปกติ ก็คือเป็น ชุด ลูกสูบแหวนข้างในนะครับ ตัวเฟรมตัวแฟริ่ง ตัวข้างจะไม่ได้ถอดนะครับรถคันนี้ ค่อนข้างที่จะ วิ่งทางลูกรังเนาะ วิ่งทางลูกรังเพราะว่านี่ขนาดเป่าฝุ่นออกบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะ เร่งมือนะครับจะทำให้เสร็จวันนี้เพราะว่างาน ช่างกิจก็มีเยอะนะครับ R3 ตัวนี้กลับมาอีกแล้ว R15 ก็ยังของไม่มา ตัวนี้ก็มี NMAX เข้ามาใหม่อีกคันหนึ่ง M Slash ก็ยังจอดค้างอีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้งาน ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวช่างกิจทำเสร็จเดี๋ยวจะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับว่าX-Max คันนี้จะกลับมา มี เสียงหรือว่ามี แรงอัดที่เท่าเดิมไหมนะครับ
คุณนะครับคุณบ้านอะไรครับ
ครับตอนนี้ก็ ถอด ชุดเสื้อสูบลูกสูบออกเรียบร้อยแล้วครับก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ คือของ X-Max มันจะมีพื้นที่สำหรับการทำนะครับมันจะไม่ได้ยก หรือเพื่อนๆจะยกก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆว่ามันไม่หนัก แต่ผมไม่ยกเพราะว่ามันหนักและมันเป็นรถคันใหญ่น้ำหนักรวม300กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดู ตัวลูกสูบ ตัวนี้จะเป็นลูกสูบของ X-Max 300 นะครับ ขนาด70 74เนาะ74จะเห็นว่าตรงด้านข้างจะเป็นรอย สองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลูกใหญ่พอสมควรนะครับเพราะมันเป็นเครื่อง300ส่วนตัวเสื้อ ก็จะเป็นตัวนี้ จะเห็นได้ว่า ตัวเสื้อก็จะ มีรอยเหมือนกันนะครับตรงข้าง ถ้าของลูกสูบ ก็จะ มีตรงข้างแบบนี้ถ้าเสื้อก็จะข้างแบบนี้นะครับก็จะอยู่ด้วยกันประมาณนี้ ตัวนี้เป็นเสื้อ X-Max 300 นะครับ ก็ ถือว่าใหญ่ พอสมควร ตัวนี้มันจะเป็นห้องเครื่องห้อง เสื้อสูบลูกสูบมันจะ มีห้อง สำหรับทำพอดีนะครับจะไม่ได้ยกออก ถ้าเพื่อนๆชอบแรงชอบแต่งก็สามารถ เอาชุดแต่งมาใส่ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเรือนใหม่ แล้วก็ไล่เม็ดไล่ข้างอะไรตามสูตรของแต่ละช่างไป แต่ สำหรับช่างกิจแล้วมาตรฐานอย่างเดียวครับ เดี๋ยวคอยดูกันต่อครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ ครับตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ใส่ตัว เปลี่ยนตัวเสื้อแล้วก็ตัว ลูกสูบแหวน แล้วก็ตอนนี้ได้ทำการ ประกอบเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้ คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า คันนี้ช่างกิจไม่ได้ยกตัว โครงกับตัวเครื่องแยกกันออกนะครับคือทำในตัวเลยนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมง นะครับ สำหรับการทำครั้งนี้ เบื้องต้นคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับก็คือจะมีเสียงดังตรงเสื้อสูบ ก็คือ เสื้อสูบเป็นรอย นะเป็นรอย นี่ดูลูกสูบตัวเก่านะครับนี่ลูกสูบตัวเก่าจะเป็นรอยตัวนี้จะเป็น ตัว300ก็จะมีค่อนข้างใหญ่นะแล้วมาดูเสื้อสูบ เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นรอยเช่นกันครับ จะมองเห็นได้ว่าจะมีรอย ในเสื้อสูบนะครับทำให้กำลังอัดหายไปแล้วก็ มีเสียงดัง ก็เลยทำการเปลี่ยน ใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือ ยกใหม่เลย ตอนนี้ช่างกิจก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เพื่อนๆรอมาฟังกันว่าหลังจากที่ เปลี่ยนชุดเสื้อสูบลูกสูบใหม่แล้ว เสียงจะกลับมาเป็นมาตรฐานเหมือน กับ รถใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็ใส่อุปกรณ์ standard ของเดิมใหม่ทั้งหมดเลย ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะ ทำ รถเนาะ หรืออยากจะซ่อมหรือรถมีอาการ ลูกสูบแหวนดังเสื้อดังอะไรต่างๆนะครับสามารถ ติดต่อเข้ามาหรือทักมาหาช่างกิจได้นะครับเดี๋ยว ช่างกิจจะประเมินราคาแล้วก็ นำเสนอราคาในการซ่อมให้นะครับ ก็คือปัญหาทุกอย่าง ของรถนะครับก็คือสามารถแก้ไขได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้า รถลูกค้ามีอาการยังไงนะครับก็คือ ช่างกิจสามารถ แก้ไขให้ได้ทุกอย่างครับ เดี๋ยวคันนี้เหลือใส่ท่อแล้วก็ ใส่แบตแล้วก็จะทำการทดสอบสตาร์ทดูนะครับว่า อาการเสียงจะหายไปหรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูกันครับ ครับตอนนี้ก็ทำการประกอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ เบ็ดเสร็จน่าจะไม่เกินประมาณ4 ชั่วโมงครับเพื่อนๆแต่นี่ มีงานอื่นด้วยนะเลย ไปทำงานอื่นด้วยแต่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย Xmax300 เดี๋ยวจะสตาร์ทให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไง ระบบทุกอย่างยังโอเคเหมือนเดิมนะครับมีการรีเซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูฟังเสียงกัน เสียง แน่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ คันนี้เจ้าตัว Xmax 300 ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใด ที่รถมีปัญหาอยู่สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคามี ราคาพิเศษให้ รถ ถ้าเพื่อนๆใช้ไปยังไงวันใดวันหนึ่งก็ต้องมีการสึกหรอนะครับอย่าไปคิดมากครับเพื่อนๆแต่ทุกอย่างก็มีการซ่อมมีการ เปลี่ยนใหม่ได้ ไม่ใช่เรื่องยากครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามให้ช่างกิดด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าช่างกิดจะพาเพื่อนไปดูอะไรอาการซ่อมยังไงรีวิวยังไงนั้น เดี๋ยว ช่างกิดจะมาทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการเปลี่ยนชุดลูกสูบแหวนเสื้อสูบของ Xmax 300 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ